สวัสดีครับผมทุกคน สวัสดีครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปไหน
ไปหาห้องกัน
โอ้
ขำตั้งแต่แว่นเลยหาวะ
อ้าวลืม
สวย ชิบ โอ้ยไม่เตรียมให้เลย ทำเองก็ได้โอ้กางเกงโคตรเฟี้ยวอ่ะ
อืม
นะ
ปีใหม่
โอ้ โคตรเท่
ไป
ต้องไปทางไหนก่อน เนาะ โกโก้ ทำไมมันสั้นจังวะอ้วน นู่นของข้างหน้าคุณ
เนี่ยทุกคนเมื่อกี้มาหาห้องตรงนี้ โทรคุยกับ เจ้าของคนดูแลแล้วเขาบอกว่าห้องเต็ม เขาบอกว่าเดือนหน้าน่าจะว่างเดี๋ยวค่อยถ้ายังไงถ้าไม่ได้ยังไงก็เผื่อเราอยากเข้ามาดูก็
อืม อืม
มาสอบถามไว้ก่อนอย่างน้อย ไปก็ต่อปะ ไปที่นี้โอ้ยังไม่ได้กระเป๋าวางเลย
อยู่ในซอยเรื่อยๆ โอ้ยพายไปเถอะ ฉันยังพายเลยพายตั้งแต่มาแล้วเนี่ย แล้วก็จอดอีกก็เอาออกอีกก็พายไว้จะเป็นไร
ป้า
ซอยตันเหรอข้างหน้าตันไหม อ๋อมันเรียงกัน ระวัง หึ
โอ้ลืมดู ลืมเปิด
นี่มีเคาน์เตอร์อยู่ ไปถามเขาตรงนี้ได้ไหม
โอ้น่าจะเป็นหมู่บ้านเหรอ
เป็นคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์นี่ไปถามเขาดูก่อน น่าจะมีว่างอยู่ จอดได้เหรอทางเข้าออก
อยู่ฝั่งนี้ นี่ผมทวนมาเจอตึกตรงนี้ ยามเขาบอกว่าให้รอด้านหน้าก่อนครับผม เดี๋ยวรอคนดูแลตึก เดินเข้ามาครับผม นี่ดู พี่น้องได้กางเกงใหม่ กางเกงสีดำซะด้วย ทุกคนตึกเมื่อกี้ผมไปดูเขาไม่รับคนอายุ ต่ำกว่า25ครับผมทุกคนเราก็ ไม่ได้อยู่ครับผมก็เลยออกมาก่อนเดี๋ยวไปหาที่ใหม่ครับผมทุกคน พี่น้องอายุเท่าไหร่
24อยู่ไม่ได้นะคะ
อยู่ไม่ได้
25
ใช่ผมทุกคน เดี๋ยวเราไปหาหอใหม่ครับผม นี่เรามาหาดูตึกนี้ผมทุกคน นี่ก็ เดี๋ยวจะลองโทรไปดูก่อน8 5 ตึกครับผม คนเราหาห้องอยู่ดีสรุปได้ห้องไหม
ไม่ได้ ได้มาอยู่ไหน
เรามาอยู่โรบินสัน นี่เรามาแวะโรบินสัน ห้อง <laughs> ยังหาห้องไม่ได้เลยผม ไปเจอไอ้น้องไปเจอผู้หญิงคนนั้น ไม่ใช่คือว่าเขาเป็นคนดูแลตึกแต่เขา พูดจาไม่เพราะกับ
เขาบอกว่า
เราเลย
เขาถามว่าอายุเท่าไหร่
อืม
24 24ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าอยู่ไม่ได้
อืม
อยู่25ขึ้นไป
ใช่เราก็เลยไม่ได้อยู่
แล้วก็บอกว่าเธอบอกว่าเธออายุเท่าไหร่นะผม27ครับ
27ครับ
เขาก็บอกว่าอะไร
อยู่ได้คนเดียว
อยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้
บ้าหรือเปล่าจะให้ผมอยู่คนเดียวแล้วไอ้น้องจะไปอยู่ไหน
ก็อยู่ไม่ได้ต้องรอ 25ก่อน
เออ
ต้องรออยู่25
อืม ใช่ เราก็เลยได้ทำการ
ฮาวะ
ออกแล้วก็หาห้องเรื่อยๆก็ยังไม่เจอห้องเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรบินสัน
เจอถูกใจอยู่ เจอถูกใจ
เรามาเดินโรบินสันก่อนนะผมทุกคน
เดินเรียก ไปเดิน
พาให้น้องมาตากเอ สิรักกางเกงรถด้วยนะ
ว่าอายุ25รอฉันอายุ25ก่อน
อืม
ค่อยไปอยู่
ใช่ นี่ผมทุกคนนี่น้องมาดูกางเกงยีนขอโทษครับผมครับ
เฮ้ย
นี่น้องมาดูกางเกงยีนนะผมทุกคน
ไซส์ M ดู M ลากพื้นอ่ะ
มันไม่ได้ล่างมันแค่ว่าสวยนะพอดี เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นกระบอกใหญ่นี่นะเธอ
แอบแล้วหน่อย
ขาใหญ่ สวยสวยทีละ มันจะออกบานๆหน่อยแน่เลย เราเอาราคาที่แบบว่าแตะต้องได้
ก็ตอนนั้นเรา1,400แต่เราเอาขาสั้นไปไง
อืม ใช่ไม่บางทีตัวนี้
เสียดายนี่เรา เอาตัวนี้ไป
1,500ซื้อ1แถม1ไง
นั่นเราเอาตัวนั้นไปแต่ตอนนี้รู้ปะเป็นไรใส่ไม่ได้
อืม เออ ใช่เหรอ กางเกงมันเล็ก
ฉันใส่ไม่ได้เลย
อืม เธอจะเอาไปตัดเองเหรอ
กลัวตัดแล้วมันขมกว่าเดิมมาดิมันมีครบหมดเลย
เออ
มีมีดมีกรรไกร
อืม
มีที่งัด
เอาไหม
ฉันดูคลิปแล้วฉันอยากทำแต่ไม่รู้ว่าทำได้
อันตรายอะ โชว์เล็บ FC ว้าวอีน้องไปทำเล็บมา อืม
กระเป๋าไว้ซักผ้า เนาะ
เออ
นี่39 บาท
ก็ดีครับ
เนี่ย น่ารักอ่ะ
อืม
ใหญ่อยู่นะ59 บาท แต่ผ้าเราแต่กระเป๋าเราเยอะมากเลย
แต่กระเป๋าผ้าเราเป็นกระสอบเลยจ้ะ
ไม่ใช่เราไปแมคโครกระเป๋าใส่แมคโครอ่ะเราไปซื้อของกระเป๋าเราเยอะมาก
ใช่ แต่เราต้องไปทิ้งกันเก่าก่อนนะเพราะของเรามันเยอะมากเลย
ใช่ มันมีเยอะมากเลย ถุงใหญ่มาก
โอ้
คือนิดเดียวถุงใหญ่
วันนี้ ไม่ได้อะไรเลยผมทนแต่เราก็
ทำไม H&M มัน
ห้ องก็ยังไม่ได้
ทำไมป้ายมันมีวะนะ
อืม ก็เลยแวะมาโรบินสันอีน้องจะมาดู H&M มาดูเสื้อรถครับผมเพราะว่า
แต่มันไม่มี
ก็ มันไม่เห็นมีเลย
เรามาตามหาเสื้อมันไม่มีเสื้อมันไม่มี
ใช่ อืมวันนี้ก็
ฉันบอกฉัน search ไงมันมี
อืม
เอ้ยฉัน search อะมันไม่มี
อืม
แต่ป้ายมันบอกว่ามี
ใช่ ไม่เป็นไรเราก็มาเดินเล่นตากแอร์เย็นๆเปิดหูเปิดตานะทีละ
ต้องดูรองเท้าแตะดิ
กล้องตกทุกคน <laughs> ตกใจหมดเลย กล้องร่วง สีเทาเหรอ
ใช่ไม่ใช่สีนี้เป็นสีขาว
เมื่อกี้ที่รักตกใจไหม
ตกใจดิ
ฉันซุ่มซ่าม
พังไปยิ้มไม่ออกนะ
อืมซุ่มซ่ามเองทีละ
ยิ้มแห้งจะบอกให้แห้งเลยแหละ
อืมใช่ไม่ได้ถ่ายเลยทีนี้ ไม่ได้ถ่ายเลย อะไรนะ
จะยิ้มไม่ออก จะยิ้มแห้ง
อืม
อันนี้มันขึ้น
ดีแล้วไม่พัง
ถ้าพังจะยิ้มแห้ง
ใช่ทุกคนเมื่อกี้ตกแรงมากเลย
ใช่
ผมกระลกกระลน
โยนอะไรไปนู่น
อืม
แล้วไม่ได้โกมันลดปะ
อืม
ไม่มีเสื้อแขนยาว
ใช่นี่เสื้อแขนยาว อีน้องแวะซื้อเสื้อครับผมทุกคน ก็กำลังนั่งรอครับผมทุกคนอีน้องไปรอครับผมทุกคน รอก่อนครับผม อีน้องออกมาแล้วผมทุกคนอีน้องกำลัง ลองครับผมนี่ ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่ายังไงเดี๋ยว รอดูอีน้องก่อนครับผม ได้ยัง
เราจ่ายตังค์ก่อน ห่อกระดาษ ห่อกระดาษ
อีน้องได้ของแล้วผมทุกคนเดี๋ยวตอนนี้กำลังจ่ายตังค์ครับผม หึ
ก็ถือกล่องสกอร์มาจากไหน
มันอยู่แต่นี่แหละแต่เรายังไม่ได้เดินหา
เราหาไม่เจอ
มันใส่ถุงไหม
นี่มีสกอร์
ไหน
เนี่ย
เออ ใส่ถุงมา
ไปดูดิ แล้วเขาขอให้เฉยๆว่าฉันเคยสมัครไปฉันสมัครตอนไหนวะ
สมัครเลย
สมาชิก
ไม่แน่ใจ
ไม่ได้ลดเลย เข้าไม่ได้
อืม
นี่ไง จะใส่แบบนี้เหรอ
อืม
ดูดิ
ใส่
ไม่มีไซส์ใหญ่
อืม
จะซื้อตอนนั้นมันราคาเท่าไหร่
ตอนนั้น899
ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ ดูตรงไหนอะ800ไม่ใช่
ตอนนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวไว้
ใช่
รอบหลังก่อนค่อยซื้อครับผมทุกคน
ตอนนั้น เธอซื้อมันลดเหรอ
ใช่เพราะว่า
ก็ว่าอยู่
ผมว่าสกอร์ใส่สบายผมทนแล้วก็ทนด้วยถ้าเรายึดพื้นดีๆผมทนมากเลย
ใช่
ใช่ ใส่นานมาก
ยังไม่เซลล์ กินหมูกระทะแล้วก็กลับห้อง
ใช่
เอาไหม
อืม
ให้ขนมปังเอาปะ ซื้อไปไว้ตอนเช้าก็เข้างานดึกแล้วไงซื้อไปกินกับนม
แล้วจะกินไหม เออไปไว้ตอนเช้า เออ
อ้วนตัว มานี่กล้องมา ขนมปังมันชิ้นละ7 บาท 8 บาท
ใช่เหรอ
ใช่มันมีเยอะมากเดี๋ยวพาไปเดิน ไปเอาอะไรชี้เลยนะ
ถ้าเราซื้อใน ที่โน่นเปล่า
ใช่มันเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแบบพอดีกินอ่ะ นั่นอะไรพาย14 บาท
อยากกินพิซซ่า
พิซซ่าฮาวายเอียนมายองเนส เอาไหนเอาพิซซ่า25 บาทนะ
อืม
พิซซ่า ฉันจะเอา นี่เรามีอันนึงอยู่ห้องอย่าลืม
ใช่เหรอ
พายข้าวโพดนี่14 บาท
มาดิ
นี่14 บาทอร่อย ฮาวายเอียน นี่ไงที่เราซื้ออันนี้22 บาทอ้วน
อืม
นี่หวานไปไม่เอา พายข้าวโพดเอาพายอันนึงนะ
ใช่ ได้เดี๋ยวไปกิน
นี่ พายไก่อันไหนข้าวโพดวะเนี่ย สองชิ้น พายข้าวโพด
รอบนั้นเธอก็มาซื้อที่นี่เหรอ
ใช่เพื่อนฉันมันแนะนำมาอันนี้เอาไหม
อืม
ที่ให้กินวันนั้นอร่อยอร่อย 20 บาท
อืม ได้ใช่ไหม
แก อันนี้อร่อย
พอไหมที่รัก
เจอเอาอะไรบ้าง
โอ้
ครัวซอง
โคซองปังเกลือเหรอ
ใช่ปังเกลือมีสองแบบสองอัน65 บาท
โอ้ทำไมนี่มันแพงมากเลย
ชาโคไง เราเคยกินแล้วนะ
เออใช่
เอาไหม
เอาก็ได้ครับ
เอาสองแบบเลยเนาะ
อืม
ปังเกลือธรรมดาด้วย
ใช่ พอไหม ถ้าเจ้าอีกเหรอ
นี่7 บาทนี่ไงฉันบอก
เอาลองดู
3 อัน 20
อืม อันนี้มันคืออะไรเธอ
โอ้ที่พายมะพร้าวที่ให้กินไง20 บาทเอาปะเดี๋ยวให้ลอง
อ๋อ
มันมีแถมด้วยนะ
ใช่เหรอบุ้ม
มันมีแถมด้วยถ้าเราซื้อครบ กี่บาทนี่แหละมันจะแถม
อืมต้องอีกอันหนึ่งครับ
เอาพายมะพร้าวนะ
อืมบุ้มบั่มซัมเบ้
จะเอาขวดสอง
อืม
แค่นี้ จ่ายตังค์
อีน้องหา H&M ตั้งนานดูทุกคน H&M อยู่ตรงนี้ตัวเบลเลอร์เลย
เราขึ้นไปชั้นสองชั้นสามข้างบน
แล้วเธอมาบอกว่า H&M เขาไม่ตั้งเลยเหรอ โอ้
<laughs> ไม่รู้ไง
กว่าจะหาห้องน้ำเจอ
หาไม่เจอเหรอ เจอยัง
จริงเจอแล้วแท้
เอาลงให้หน่อยดิ
อืมอันไหน ชุบ
มันเซลล์เต็มเลย
ใช่เหรอหรือตัวละเท่าไหร่
ดูได้
ตัวละเท่าไหร่ที่แล้ว
มันเซลล์ มัน 150 150
โอ้100เดียวเอง นี่100เดียว
มันบอกว่าป้ายเหลืองลดป้ายแดงลดอีก
อืม นี่มีสร้อยด้วย
นี
ฉันไปหากางเกงได้ไหม
่ ไม่ได้ลดทั้งร้าน
ใช่เหรอ
ไปดูดิ
อีน้องกำลังหาดูเสื้อผมทุกคน เดี๋ยวฉันไปหาดูกางเกงสักตัวหนึ่งก่อนนะเธอละ
ไปดิไปเดินดูดิ เกินเยอะเย้ยกันเกินดูดู
ใช่
ตาจะบอด ฉันเดินมาฉัน
วิบวับวิบวับวิบวับ
ไม่ ฉันนึกว่าฉันเป็นคนเดียว
ทำไม
ว่าเธอแสบตาไหม
ใช่
ฉันเดินฉันก็แสบตา
อืม
ฉันก็เลยถามเธอไง
ทองร้านทองเยอะมากผมทวน
ไม่ใช่มันมีสองร้านนั่นแหละแต่มันดูดิ
ก็มันชนกันเลยมันใส่มันยิงเข้าหากัน
ตาจะบอด
ใช่ ทุกคนเมื่อกี้ผมกับน้องออกมาจากร้านเสื้อผ้าเลยผมทวนเพราะว่า เราคุยกันว่าพอดีเสื้อผ้าเราเยอะแล้วเราก็เลยยังไม่ต้องเอาใช่ไหมที่รัก
ใช่
อืม
เต็มตู้
อืม
เมื่อวานเมื่อเช้าก็เพิ่งพับไป
ใช่เราก็ประหยัดประหยัดกันก่อนช่วงนี้นะครับผมทุกคน
ต้องย้ายห้อง
อืมต้องหาห้องอะไรอีกต้อง
เธอต้องรอฉันอายุ25ก่อนนะ
<laughs>
เธอถึงจะอยู่ห้อง
ใช่อืม
นี่เซล
ใช่
195 บาท น่ารักเสื้อเด็ก
อืม เดี๋ยวผมกับไอ้น้องกำลังไปหารถเลยผมทวน ไปที่จอดรถแล้ว
ไปกินอะไรบอกมา
อีน้องอยากกินหมูกระทะ
ไม่เธอพูดด้วย
ไหน
เธอพูดด้วยเธอจะกินอะไร
หมูกระทะ
เย่เย่เย่
เราคุยกันว่าเราจะลด ปิ้งย่างแต่วันนี้
ฉันจะทำงานดึกแล้ว
อีน้องจะเข้างานดึกแล้ว
เราก็ไม่ได้กิน
ใช่ไป
ทำงานยาวๆเลย
ครับผมทุกคน
เฮ้ยรองเท้าอะไรสองคู่
อืม
แข็งเปล่า
อืม เครื่องนวดนะผมทวน โอเคครับผมทวนฝากกดไลค์กดแชร์กดตามผมกับพี่น้องด้วยครับผม
เราจะไปต่อ
ใช่ โอ้เหมือนฝนจะตกแล้วท้องฟ้ามืด
ไม่ใช่มันมืด
ใช่
มัน6 โมงเย็นแล้วนะเว้ย
อืม ใช่ โอเคครับผม เราอยู่ไหนที่ละ
ร้านหมากระทุ
หมูกระทะ นี่
เธอบอกเธอเหนื่อยมาก
ทุกคน ผมเดินผมปวดขามากเลย
ฉันชอบเดิน
เดินเยอะปวดขา
ฉันชอบเดิน
จ้า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนเดี๋ยวผมไปกินหมูกระทะกับพี่น้องก่อนนะผมทนผมไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผม บ๊ายบาย
ไม่น่ามีที่นั่งเลย
บ๊ายบาย